นางสาวสริยาบุญมากผู้อำนวยการททท.สำนักงานกาญจนบุรีเปิดเผยว่าช่วงหยุดยาวปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาสถานการณ์การท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเป็นไปอย่างคึกคักที่พักในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีรวมทั้งชุมชนบ้านอีตองตำบลปีล็อกอำเภอทองผาภูมิถูกจองเอาไว้ล่วงหน้านานนับเดือนจนเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนในตัวอำเภอเมืองกาญจนบุรีทางอบจ.กาญจนบุรีได้จัดงานเขาดาวยาวสี่วันก่อประกับกรมทางหลวงได้เปิดทดลองใช้ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่กาญจนบุรีช่วงด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกถึงด่านกาญจนบุรีด้วยการให้ทดลองวิ่งฟรีเฉพาะรถสี่ล้อระยะทางรวม ห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรซึ่งช่วยลดระยะเวลาการเดินทางจากจังหวัดนครปฐมมาจังหวัดกาญจนบุรีเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้นจึงเป็นแรงจูงใจให้นักท่องเที่ยวเดินทางกระจายไปเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งจังหวัดกาญจนบุรียังคงเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัยล่าสุดเป็นจังหวัดที่ติดอันดับการค้นหายอดนิยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของ Google Trend ในหมวดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยจึงเป็นจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเยือนเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยมาโดยตลอดซึ่งจากการติดตามสถานการณ์การท่องเที่ยวในพื้นที่พบว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาจังหวัดกาญจนบุรีมีหลายปัจจัยบวกที่สามารถช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีด้วยระยะทางที่ใกล้กรุงเทพทำให้รถโดยสารสาธารณะและรถยนต์ส่วนบุคคลเดินทางได้สะดวกนอกจากนี้สภาพอากาศในช่วงปีใหม่เป็นใจให้กับนักท่องเที่ยวเนื่องจากอุณหภูมิในช่วงกลางคืนถึงในช่วงเช้ามีอากาศเย็นสบายอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด องศาเท่านั้นอีกทั้งจังหวัดกาญจนบุรียังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติประวัติศาสตร์วัฒนธรรมกิจกรรมการท่องเที่ยวที่หลากหลายคาเฟ่สวยๆมากมายจึงทำให้รองรับนักท่องเที่ยวได้ทุกกลุ่มที่สำคัญยังมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวขึ้นในหลายๆพื้นที่ซึ่งคาดการณ์ว่าปีใหม่ที่ผ่านมามีเงินหมุนเวียนด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่ทั้งจังหวัดไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทเลยทีเดียว
ไม่ขึ้นไปนะ